ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับผมพล MotoRival อีกเช่นเคย ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในงานนี้เลยครับ Honda AT Mega Fest นะครับ ซึ่งจะจัดในปีนี้ 2024 ต้นปีที่ Show DC เก่า หรือตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็น Bravo Bangkok แล้วนั่นเองครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะขอพาทุกคนน่ะมาดูรถแต่งในงานนี้ก่อนนะ มีทั้งในส่วนของแต่งโชว์ แล้วก็ให้คนที่มาร่วมงานเนี่ยโหวตได้ด้วยครับว่ารถคันไหนจะชนะในคลาสรุ่นไหนนะ เอาเป็นว่าเพื่อไม่เสียเวลาครับ เดี๋ยวเราพามาดู รถกันก่อนเลยครับ ต้องบอกก่อนว่าแถวเนี้ยครับที่เห็น 2 แถวซ้ายขวาตรงนี้นะก็คือรถ giorno+ Plus ซึ่งเขาจะเป็นการแต่งแบบไอเดีย Challenge มาแล้ว คือตรงเนี้ยไม่ได้ให้เราโหวตนะ จะเอามาโชว์เป็นไอเดียการตกแต่งครับผมเดี๋ยวผมจะมาไล่ฝั่งไหนก่อนดี ฝั่งนู้นก่อนดีไหมฝั่งนู้นน่าจะดีกว่านะ เพราะว่าน่าจะโล่งกว่า ก็จะเห็นนะครับว่าไอเดียการตกแต่งเนี่ยมันมีมากมายเลยนะ อย่างตรงนี้ที่เราเห็นครับก็เป็นสไตล์ของมินนี่นะ ตัวการ์ตูน คู่หูของ มิกกี้เมาส์นะครับในดิสนีย์เป็นต้นอย่างเงี้ยเขาก็จะมีการเล่นโทนสีขาวแดงดำซึ่งถือเป็น สีของตัวการ์ตูนมินนี่อยู่แล้วนะครับ โอ้เห็นตรงนี้เนี่ยเป็นเบาะจริงๆนะ ไม่ใช่แบบว่าเป็นชุด fairing ครอบนี่ครับเป็นเบาะจริงๆเลย แล้วก็เนี่ยมีในส่วนของตกแต่งกระดุมเข้าไปด้วยก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของตัวการ์ตูนมินนี่แล้วก็มิกกี้อยู่แล้ว พอมาดูแนวฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้เนี่ยก็ถือว่าจะเป็นออกแบบสไตล์ racing เพิ่มขึ้นนะ ก็จะมีพวกใส่ท่อแต่งขึ้นมานะครับผมแล้วเนี่ยฮะก็มีการเปลี่ยนเบาะแล้วก็กระจก เป็นปลายแฮนด์อะไรแบบนี้นะครับ แบบจิ๋วๆ ให้ทรงมันดูซิ่งหน่อย คันนี้ก็จะตัดมาด้วยโทนแบบคาร์บอนเคฟล่านะครับ ก็ถือว่าให้ความดุดันมากยิ่งขึ้น โอ้อันนี้เหมือนแกะสลักไฟเบอร์ครับอันนี้มันน่าจะเป็นไฟเบอร์นะครับที่ผมดูเนี่ย แล้วเหมือนแปะเข้าไปนะครับ ตรงเนี้ย แปะเข้าไปอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็เนี่ยแกะเป็นคำว่า giorno แอบดูแล้วคล้ายๆใครที่เล่นกีตาร์ดูแล้วน่าจะคล้ายๆโลโก้ของ Gibson เลยนะตัว G อะไรเงี้ยก็ถือว่าสวยงามใช้ได้เลยนอกจากนั้นนะครับคันนี้ไฮไลท์ของเขาอีก 2 ส่วนเลยก็คือจุดแรกนี่เลย wing หลังขนาดใหญ่ครับที่เป็นคาร์บอนอันนี้นี่จริงๆมันก็คือตัวมือจับกันตกนั่นแหละครับ แต่ว่าเขาออกแบบมาเป็น winglet ขนาดใหญ่เหมือนแบบพวกรถฟอร์มูล่าวันอะไรแบบนั้นเลยนะ และจุดต่อมาก็คือตัวเบาะอันนี้ให้มาเป็นเบาะแบบหนังกลับด้วยครับ ก็คือเพิ่มความหรูหราให้กับรถโทนนี้มากยิ่งขึ้น โอเคแล้วเดี๋ยวผมขอหยุดดูที่คันนี้อีกสักคันหนึ่งแล้วกันครับซึ่งจะตกแต่งเรียกว่าเป็นยังไงดีคล้ายๆแบบทรงสกูตเตอร์มินิมอลแล้วกันนะฮะจุดที่เห็นได้ชัดเลยคือเนี่ยตัวชุดแฮนด์ของเขาครับ จะ เป็นแฮนด์แบบเตี้ยแบบนี้นะครับแล้วก็ถอด ในส่วนที่เป็นหัวตัว cowling ด้านบนไฟทางด้านบนนะครับเอาออกไปเลยแล้วก็มาติดตั้งไฟที่บริเวณชิ้นบังลมทางด้านหน้าแทนนะ แบบนี้เลยครับ และข้างบนก็จะเป็นแฮนด์เตี้ยๆทรงแบบนี้นะถ้าดูจากด้านหลังอะตอนแรกผมนึกว่าเป็นแนวพวก PCX เลยนะครับลองมาดูจากมุมบั้นท้ายเนี่ยฮะ คือหน้าเนี่ยจะดู clean มากๆนะครับดูโล่งไปเลย แต่ว่าด้วยความที่เป็นทรงแบบสกูตเตอร์ modern พวกนี้ครับท้ายเขาก็จะยังดูยาวๆใหญ่ๆอยู่หน่อยและแน่นอนครับในส่วนของมาตรวัดเรือนไมล์เนี่ยเท่าที่ดูอ่ะจะเป็นมาตรวัดเดิมนะแต่ว่าปกติที่จะอยู่บนตัวชุด cowling ครอบไฟทางด้านบนครับก็เลยโยกลงมาอยู่ทางด้านใต้ตรงนี้นะซึ่งเขาจะติดคล้ายๆแบบเป็นตัวตะแกรง crash bar ทางด้านข้างครับแล้วก็เชื่อมมาจนถึง ทางบริเวณชุดคอนโซลเลยเพื่อที่จะติดตั้งในส่วนของตัวมาตรวัดได้ก็ถือว่าคันนี้มีดีไซน์ที่โดดเด่นแล้วก็ดูแปลกตามากๆเลย แล้วก็ข้ามมาดูฝั่งนี้กันบ้างครับยังเป็นโซนของ Idea Challenge รุ่น giorno+ อยู่นะครับซึ่งอยากให้ดูคันนี้เลยโอ้โหคือสีสันแบบสดใสแล้วก็ดูหวานมากเลยนะกับการตกแต่งที่เป็นโทนสีขาวชมพูแล้วก็ตัดด้วยสีฟ้าคือเรียกว่าเป็นสี ที่สาวๆน่าจะชอบแน่นอนเลยนะครับก็คือตัว body เขาเนี่ยจะเน้นทำเป็นสี ขาวชมพู เบาะก็นี่ครับเบาะสีขาวขึ้นรูปมาเป็นแบบนี้เลยนะ และตัดสีฟ้าด้วยตัวโครงเหล็กตามจุดต่างๆนะตัวมือจับกันตกหลังนะครับ Crash Bar โดยรอบ body ด้านหลังแล้วก็ตัว cowling ด้านหน้าที่เชื่อมมาเป็นตะแกรงหน้า นี่นะครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนของตัวตะแกรงหน้าซึ่งเขาก็ตกแต่งแบบตัวโคมไฟครับเยอะแยะมากมายเลยเท่าที่ดูนี่ก็น่าจะ10 ดวงได้นะ และมีตุ๊กตาด้วยนะครับตุ๊กตานั่งอยู่ตรงตะแกรงหน้าแบบเป็นกิมมิคครับตุ๊กตากระต่ายคู่ แล้วก็เดี๋ยวพามาดูอีกคันหนึ่งครับนี่ฮะตกแต่งเป็นลายตัวแข่งเดียวกับของน้องก้องสมเกียรตินะครับ 35 ที่ใช้แข่งในรายการ Moto2 นั่นเองครับผมก็เป็นของทีม Idemitsu Honda นะ จะเห็นได้ว่าคันนี้เนี่ยนอกจากทำลายแล้วเขาจะตกแต่งเป็นรถแนว Enduro ก็คือจะมีการยกช่วงโช้คนะครับให้มันสูงขึ้นรวมไปถึงตัวล้ออลลอยเนี่ยก็จะเปลี่ยนยางเป็นยางแบบสายวิบากเลยก็คือเป็นดอกแบบบั้งใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าหลายคนที่ติดตามน้องก้องก็น่าจะรู้ดีว่าน้องก้องเป็นคนที่ชอบการซ้อมรถนอกจากซ้อมขี่ racing ในสนามแล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่ชอบขี่แนว Enduro สายโมโตคอร์สด้วยคันนี้ก็ ดูให้การตกแต่งที่เรียกว่าแตกต่างจากเพื่อนแต่ก็ดูแบบมีสไตล์แล้วก็ลงตัวมากๆสำหรับคนที่ชื่นชอบแล้วก็เชียร์น้องก้องนะครับ และขอพามาดูอีกคันหนึ่งครับแน่นอนครับผมเป็นคนชอบสีแดงอยู่แล้วนะคันนี้ถูกใจผมมากเลยก็คือเป็นของทางร้าน Tough Design นะครับก็เป็นหนึ่งในลูกค้าเราเองครับชื่อว่า Fireball นะฮะการตกแต่งของเขาก็ง่ายๆเลย รถจะเน้นโทนสีแดงทั้งคันครับแล้วก็ตัดด้วยลายไฟขึ้นมานะก็ตั้งแต่ในส่วนของตัวล้อที่เป็นล้อสีทองนะครับผมแล้วก็มีการทำในส่วนของตัวโคมไฟนะครับทั้งไฟเลี้ยวไฟหน้าพวกนี้ครับตกแต่งให้มันเป็นสีเหลืองรวมไปถึงเนี่ยตัวพลาสติกครอบตัวชุดมาตรวัดแล้วก็ในส่วนตัวลาย body ทางด้านข้างนะครับที่ตัดเป็นสีส้มเหลืองนะครับให้เป็นลายแบบไฟ แล้วก็โซนฝั่งนี้ครับจะเป็นโซนที่ให้คนมาเดินงานทั่วไปเนี่ยสามารถโหวตลงคะแนนได้แล้วนะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยรถหลายรุ่นเลยเริ่มตั้งแต่ตัว Lead 125 นะครับผม แล้วก็ถัดไปจะเป็นตัว Giorno Plus ขึ้นมาเป็น Honda Click ครับ PCX แล้วก็ปิดท้ายที่ ADV 160 นะสำหรับตัวพื้นที่โซนด้านซ้ายนี้ก่อน โอเคแล้วเดี๋ยวขอหยุดดูที่คันนี้สักนิดหนึ่งนะครับก็ดูแล้วโดดเด่นสะดุดตามากๆครับก็คือตัว ADV 160 ซึ่งเขาจะตกแต่งมาในโทนของกันดั้มแล้วกันนะแต่อันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้ดูกันดั้มนะก็จะเท่าที่เห็นครับก็ลวดลาย wrap sticker เป็นลายแบบกันดั้มและไม่เพียงเท่านั้นครับที่เห็นเลยนะเปลี่ยนโช้คนะครับ160เนี่ยเขาจะให้โช้คเป็นหัวตั้งนะตัวเนี้ยเปลี่ยนมาเป็นแบบ upside down แล้วนะ นอกจากนั้นรายละเอียดอื่นๆเท่าที่ดูนะครับก็มีเปลี่ยนพวกแบบแฮนด์แต่งปั๊มบน ประมาณนี้ แฮนด์แต่งปั๊มบนนะครับกระจกอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ เปลี่ยน ดีไซน์ของตัวเบาะด้วยนะครับเปลี่ยนเบาะเดิมมาเป็นแบบเบาะแต่ง แล้วก็ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยท่อไอเสียตัวนี้คุ้นๆมากเลย น่าจะเป็นตัวพันสักตัวหนึ่งนะครับเป็น Z พันนะครับแล้วเอาเข้ามาแปลงใส่ในตัว ADV 160 ก็คันนี้ถือว่าโดดเด่น สะดุดตาผมมากเลยนะครับถ้าโหวตเนี่ยในส่วนของคลาส ADV ผมก็จะโหวตให้คันนี้นะ ตอนนี้ครับผมอยู่กับพี่คิดนะครับซึ่งอยากจะให้พูดถึงการออกแบบแรงบันดาลใจของเจ้า
ครับผม
ADV คันนี้หน่อยครับว่ามีชื่อว่ายังไงบ้างครับ
ตัวนี้นะครับก็ RX01 นะครับก็เป็นยูนิคอร์นกันดั้มเป็นโปรเจกต์ยูนิคอร์นเลยใช่แรงบันดาลใจผมก็คืออย่างที่เรารู้อะครับว่าผู้ชายอ่ะจะชอบของเล่นแต่ว่าบางทีแฟนจะไม่ให้ซื้อใช่ไหมตัวผมเองอ่ะ
<laughs>
ก็เลยตัดสินใจว่าในเมื่อกันพาก็ไม่ได้ซื้อก็เลยจัดการเอาหุ่นยนต์นะครับมาใส่เข้าไปเลยในรถ
เอารถคันโปรดมาใส่แรงบันดาลใจจากสิ่งที่เราชอบเข้าไปใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่แล้วตัวเองเป็นคนที่ชอบกันดั้มอะไรมาตั้งแต่เด็กแล้วใช่ครับก็เลยตั้งใจว่าเอาผมเอาหุ่นเข้ามาเลยในรถแล้วกัน ใช่ครับผมแต่ตอนที่ดีไซน์ไปก็ได้บอกร้านไว้เหมือนกันว่าตัวผมเองไม่ได้อยากได้เป็นตัวการ์ตูนที่มาใส่กับรถ แต่ผมอยากจะเปลี่ยนรถให้มันกลายเป็นหุ่น ใช่ก็เลยมีการออกแบบกันหลายรอบกว่าจะได้ตัวนี้มา
เพราะว่าแบบเท่าที่ผมเห็นนะครับพี่คิดคือส่วนใหญ่ถ้าคนตกแต่งแนวนี้แหละเขาจะอารมณ์เหมือนแบบว่าเฮ้ยอยากตกแต่งสวยๆไม่ได้แบบเอาไว้ลุยจริงเพราะอย่างที่ผมเห็นด้วยตาเนี่ยคือแบบอัปเกรดโช้คมาเป็น upside down เลยจานเบรกเนี้ยคือเราก็คือเป็นรถที่ใช้งานได้แบบจริงด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยเลย
ครับ ใช่ครับทุกวันนี้ก็ยังใช้งานอย่างยางพี่ก็จะสังเกตเลยว่ายางผมใช้งานจริง
อืม
คือเป็นรถที่ขับทำงานทุกวัน
โอ้ใช้ทุกวันเลยนะครับ
ใช่ครับขับทุกวันก็คือของแต่งทุกอย่างคืออยู่ในมาตรฐานที่ว่าแต่งได้สวยได้ใช้งานได้
อ๋อใช้งานได้จริงด้วย
ใช่ครับเพราะว่าผมจะโดนคำถามเยอะว่าไอ้ใส่มาเนี่ยใช้งานจริงหรือเปล่า ผมก็บอกว่าใช้งานจริงใช่ครับพี่
ใช่ครับ เยี่ยมเลยขอบคุณมากครับพี่กิ๊ดเดี๋ยวไปโหวตให้นะครับ
ครับผม ได้ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
เอาละครับแล้วก็มาอีกโซนหนึ่งนะซึ่งโซนฝั่งด้านขวานี้ครับก็จะเน้นในส่วนของซีรีส์350 ประกอบไปด้วย Forza แล้วก็ตัว ADV 350 นะครับผมเดี๋ยวผมขอพามาดูคันไฮไลท์ ในสายตาผมนะครับก็คือเริ่มที่คันนี้เลย Forza 350 ที่ตกแต่งด้วยคาร์บอนแบบทั้งคันเลยนะครับนี่ถ้าดูนะทั้งในส่วน fairing cowling ด้านหน้านะครับตัว fairing ที่ครอบ ไฟทางด้านบนนะครับแล้วก็บริเวณบังไมค์พวกนี้ครับคือเป็น fairing ทั้งคันเลยนะแล้วก็เขาจะเน้นเป็น fairing สีน้ำเงินตัดด้วยดำนะครับซึ่งโหต้องบอกว่ามันดูโดดเด่นมากๆเลยนี่เห็นไหมฮะ ชุดคอนโซลอะไรต่างๆถังน้ำมัน ทั้งหมดครับเป็นคาร์บอนหมดเลยยันถึงตัวบริเวณ U-box นะครับ U-box เนี่ยก็เป็นคาร์บอนเหมือนกันด้วยแล้วก็ปากแตรเนี่ยก็ออกมาทางช่องด้านใต้ U-box ตรงนี้อีกนะครับโอ้โหดูทรงแล้วคือจัดเต็มมากทั้งในเรื่องของตัว fairing รอบคันแล้วก็ ตัวชุดสีล้ออะไรต่างๆนะครับ
จะดีเหรอเนี่ย
นี่นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูคันอื่นกันต่อนะครับ
แล้วก็ถ่ายภาพกับ 5ท่านด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวเราเชิญพักผ่อนได้เลยนะฮะ เอาละครับแล้วก็ลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญ
โอ้ คันนี้นะครับทำแข้งเครื่องเป็นอลูมิเนียมกัดลายทั้งหมดเลยนะ
ท่านผู้บริหารนะครับให้เกียรติขึ้นถ่ายภาพกับณเดชน์นะครับท่านแรกครับขอเรียนเชิญคุณนครวิมลจิตสะอาดครับผู้จัดการทั่วไปสายงานสื่อสารการตลาดนะครับผมขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยนะครับ
โอเคครับแล้วก็
Honda Giorno Plus นะครับผม
โซนนี้นะจะเป็น
ลงตัวมากๆสำหรับรุ่นนี้
ฝั่งของ adv 350 กันบ้างนะครับ
สวยงามครับ นำความก็ขอเรียนเชิญ
ซึ่งผมขอ
คุณไกรวุฒินะครับพนงเกียรติคุณครับผู้จัดการฝ่ายกิจกรรมผู้จำหน่ายบริษัทไทยฮอนด้าจำกัดขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านผู้บริหารของเราด้วยคร
ดูเลือกคันไฮไลท์เป็นคันนี้เลยนะครับเพราะรู้สึกว่าเขา จัดเต็ม สำหรับ สาย touring การเดินทางที่สุดแล้วนะครับตั้งแต่
ับ เรียนเชิญท่านด้วยนะครับ
นี่เลย
สวัสดีนะครับ
คือปี๊บ3ใบนะครับทางด้านหลังเลย
มาพร้อมกับ
ด้านข้างซ้ายขวานะครับ
เครื่องยนต์นะครับ ES Plus ESP Plus นะครับผม
ปี๊บแล้วก็ทางด้านหลังปี๊บบนเนี่ย
ต้องบอกว่าดีที่สุดในคลาสเลยนะฮะ
ก็ นี่เห็นไหมฮะโอ้โหมีที่เท้าแขนสำหรับ
นี่คือรถ
คนซ้อนให้ด้วยนะคือ
Honda นะรถจักรยานยนต์ Honda Giorno Plus นั่นเองครับ
นั่งได้สะดวกสบาย มากๆปี๊บหลังตรงนี้ครับก็มีเป็นคล้ายๆ
สวยมากฮะ แล้วก็สะท้อนถึงความแบบเป็น
เป็นโฟมเอาไว้รองหลังนะครับ เผื่อ
High Fashion ด้วยนะครับ
คนซ้อนเนี่ยนั่งพิงได้สบายๆ
ถึงวันนี้จะจองไม่ทัน5 คนแรกไม่เป็นไรนะฮะยังสามารถจองได้อยู่นะ
มี ถังน้ำมัน ที่ติดอยู่ทาง ปี๊บด้านท้ายด้วยนะครับ
ฮะเราก็มีส่วนลดมากมายนะครับ
เรียกว่า พร้อม
นี่ขอเลขด้วยขอเลขหนึ่งด้วยขอเลขหนึ่งด้วยนะฮะนิ้วชี้นะครับ
แบบเดินทางจริงจังเลยนะคันนี้
เลขหนึ่งนิ้วชี้นะครับผม
นอกจากนั้นเนี่ย crash bar ก็มีแบบ crash bar รอบคันเลยนะครับนี่
ยัง Honda AT Mega Fest ของเราครับ เอาละเดี๋ยวขออนุญาตกล้องต่อไปนะครับ ขออนุญาตเป็นมือขวานะครับขออนุญาตเป็นมือขวานะครับ
แล้วก็ปิดท้ายด้วยลายของเขานะครับ
หมายเลขหนึ่งนะฮะนิ้วชี้มือขวาเลยนะครับ
น่าจะได้ แรงบันดาลใจมาจากนักบินนะครับนี่
มองกล้องตรงกลางเลย
US ลายครับ US Air Force Limited Edition นะครับ และนี่มีคำว่า
วิดีโอนะครับนี่โอ้โห
Maverick ด้วยนะฮะ เจ้าของก็น่าจะชอบ
ตอกย้ำความมีนิดหนึ่งนะฮะแล้วผมขออนุญาตทั้ง4ท่านเดี๋ยวกลับหลังหันนิด
ภาพยนตร์เรื่อง Top Gun แน่ๆเลย โอเคแล้วเดี๋ยวสะดุดที่คันนี้สักนิดหนึ่งนะครับก็คือ
มันขับขี่สะดวกมากขับขี่สะดวกครับผมสบายด้วยครับดีด้วย
คันนี้เนี่ยทำลวดลายของ ฟรีเซอร์ครับก็คือ
เก็บของได้เยอะอีกต่างหากเก็บของได้เยอะด้วย
ตัวร้ายในดราก้อนบอลนะครับถ้าเกิดใครเป็นแฟนดราก้อนบอลเนี่ย
บอกว่าเป็นการผสมผสานในการ
ก็น่าจะรู้ดีนะครับว่า
ดีไซน์ที่แบบลงตัวทุกคนด้วยแล้วก็คลาสสิกด้วยใช่
ดราก้อนบอลในภาค Z เนี่ยตัวร้ายหลักๆตัวหนึ่งเลยก็คือ
มันใช้งานดีมีรุ่นที่มี ABS ด้วยต่างหาก
ฟรีเซอร์เขา wrap เป็นลายนี่ครับ
ถือว่าปลอดภัยด้วยครับผมเพราะฉะนั้น
ขาวม่วงนะครับ
ใครที่ยังไม่มีโอกาสได้ไปลองขับ
เพื่อให้รับกันกับ
Giorno Plus นะครับแนะนำว่าลองไปขับ
นี่เลย หมวกกันน็อกนะครับหมวกกันน็อกบิลโมล่าดราก้อนบอล
นี่วันนี้เรามีสนามให้ลองขับขี่ด้วยนะ
Z
ใช่ใช่มีให้ลองขี่กันด้วยสามารถไปทดสอบกันได้เลยนะครับผม
ซึ่งต้องบอกว่าที่จริงเนี่ยผมซื้อมาครบเซตเลยนะหมวกดราก้อนบอล Z เนี่ยครับถ้าเกิดใคร
เนาะเผื่อสนใจกันนะฮะ
ยังไม่ได้ดูในคลิปนั้นนะครับก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบนให้เข้าไปดูกันอีกทีนึง
วันนี้ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับพรีเซนเตอร์นะครับ Honda Giorno Plus นะฮะณเดชน์คุกิมิยะนะครับ
โอเคครับ ก็จบลงแล้วก่อนนะกับคลิปพาดูรถแต่งในงาน Honda AT Mega Fest ครั้งนี้ครับ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ย เห็นไหมครับ ข้างหลังมันมีผ้าคลุมอยู่ เดี๋ยวพอเปิดตัวรถใหม่นะ ผมจะทำคลิปแยกให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งครับว่ารถที่ทาง Honda เปิดใหม่ในงานนี้เนี่ยจะมีอะไรกันบ้างครับ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ให้พวกเราด้วย วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
แล้วก็ยังไม่ได้หมดเพียงแค่นี้นะครับ